希望。 ทไก่าสามเหรอแล้วที่อยู่ที่บล็อกเจ็ดแล้วมันเป็นใครไก่วโชโชอตอนที่แปดตึกราฟาสั่นไหวอย่างรุนแรง นี่คือนายจริงๆใช่ไหมแต่ว่าไม่จริงก็โชวน์นะเอ่ะคุณเทซุโร่เฮ้ยค,คุณเทซุโร่เอ๊ะอย่าเฮ้ย เออคนี่มันอมเอเอแล้วที่นี่คือที่ไหนหล่ะครับนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะโชจำได้ว่าผมสู้กับเอนไซม์ S <S แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นกับผมล่ะครับแล้วนายนี่นายคือโชใช่ไหมเนี่ยใช่โชตัวจริงหรือเปล่าอ่า ริงชัวไม่ม่วนนิ่มครับฉันดีใจดีใจจริงๆไม่ว่าจะยังไงเธอก็ดีใจสุดๆเลยคุณคุณทัชิโร่เป็นอะไรไปครับคุณทัชิโร่จ๋าไก่เบิร์ระวังตัวกันด้วย จ้าปโกนี่ฉันเองเอ,อ,อผู้าวผู้ผู้ตรวจการริสเกอร์นี่ต้องขออภัยด้วยครับท่านผอเกอิวโอมีคำสั่งให้นำเซอร์บิวุธไปรักษาอาการบาดเจ็บที่แทงทดลองครับสายไปแล้วเนันมันเขาบาดเจ็บสาหัสมากจันจึงฟันเขาเพื่อช่วยยับยั้งความเจ็บปวดเขาเป็นเพื่อนฉันจนถึงวาระสุดท้ายรายงานไปแบบนะั้ครับ ฉ่นพอบอกคงเห็ทุกอย่างหมดแล้วสิแต่ว่าด้วยพลังที่เรามีทําให้ไม่มีใครสู้เราได้ยิ่งกว่านั้นยังมีร่างที่เป็นอมตะที่ไกลเวอร์หนึ่งพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วอีกด้วยสิ่งที่เราควรระวังตอนนี้คือไฮเปอร์โซอนอยไม่สิพอบอก,กิวโอตั้งหากถ,ถูกล้อมผมนะเหรอใช่เลยฉันเห็นกระตาฉันอย่างนั้นนะ่ยนะโช เห็นผมใช้ใช้เวลานานเท่า,าไหร่อ่ะนี่นายจำอะไรไม่ได้เลยเหรอครับเรื่องนั้นด้วยเหรอนั่นผมทำเหลยครับคงจะจำอะไรไม่ได้เลยสินั้นนี่ออืออพอผมรู้สึกตัวก็มาอยู่ที่นี่แล้วอ้อคุณเทสุโรนี่มันเรื่องอะไรกันครับตอนที่ต่อสู้ตอนนั้นน่ะผมก็ฉันว่าก่อนอื่นต้องรีบหนีไปจากที่นี่ก่อนเถอะ หนีอย่างนั้นเหรอเรื่องนี้ก็ไม่รู้ด้วยหรอกนะที่นี่คือโครนอสสาขาญี่ปุ่นไงเราฮะขอโทษด้วยนะที่ฉันถูกจับตัวมาแล้วทําไมถึงไม่บอกเรื่องนี้แต่แรกแล่ะครับเนี่ยแล้วแย่แล้วนี่กายวัที่นี่ลบล็อก,กเก้เากายวัวหนึ่งกำลังพานักโทษหลบหนีพวกเรากำลังติดตามอยู่ครับ ท่านอบกอเวโอครับเรื่องของเซอร์บิบุต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับรด้อยเหรอครับเจ้าริสเกอร์ที่นี่้วยดับแปลนครับการว่าสามหายตัวไปแล้วครับพวกเรากำลังตามหาตัวมันอยู่หามันให้พบไนเวอร์สเราอ่านการเคลื่อนไหวของมันไม่ออกมันต้องการอะไรกันแนะ่ต้องขอโทษที่มาช้านะครับท่าน กเวอร์หนึ่งกับกเวอร์สามปรากฏตัวขึ้นแล้วหรครับสาขาญี่ปุ่นนี่มันอะไรกันเนี่ยรอให้กเวอร์ถึงสองคนเล็ดพร,รอดเข้ามาข้างในทำไมสถานการณ์มันเลวร้ายได้ถึงขนาดนี้ผมรายงานพ่อไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าระบบป้องกันมันละหลวมมากเลยทีเดียว รู้สึกว่าข้างบนหรือว่าข้างล่างยีงครับฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนที่อยู่ในลิฟต์ก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นข้างบนหรือว่าลงข้างล่างกันแน่นะจะไม่ได้เลยอะไรกันเนี่ยหาไม่ได้พบต้องอยู่เทถานี้นะคนหายทั่วทุกซอกทุกมุมที่สุดโล งั้นก็ข้างบนดีกว่าตามนั้นเลยละกันนะครับโชวนายน่ะต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แต่ขอให้นายมีชีวิตรอดให้ได้นะโชวว้าอุ้ยนะเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะโอ้ยโอ้ยเจ็บคุณเทสโนอ๋อคือออไม่ไม่มีอะไรอ่ะนะโชวอ๋อ เอดี๋ยวเข้ารีบไปต่อเถอะคุณทัสโรมีอะไรละโชถ้าไม่รีบไปแล้วก็คุณทัสโรช่วยบอกผมทีเถอะการที่ผมยังมีชีวิตอยู่มันแปลกใช่มไหมเมื่อกี้ทีอคุณบอกว่าผมถูกหลอมหรือว่าผมใช่สินะแต่ว่าแล้วทำไมผมถึง น่นจะคงจะเป็นเพราะพลังฟื้นตัวของไกเวอร์แล้วม้งเป็นปาฏิหาริ์เนาะปาฏิหาริย์ไงล่ะโชที่คนที่เซร่พูดมาเนี่ยมันผิดกับดักวิทยาศาสตร์มากเลยไม่ใช่เหรอเป็นไปไม่ได้หรอกเอองั้นแล้วถ้ามันเป็นการโคลอนล่ะโคลนเหรอใช่แล้วเซลของนายที่ติดอยู่กับคอนโทรเมทัลได้ฟื้นตัวถ้าคิดอย่างนั้นแล้วก็มันก็ไปไปได้เนี่ยด้วยพลังนั้นไม่ว่าไกเวอร์จะได้รับบาดเจ็บขนาดไหนก็ตามก็สามารถฟื้นตัวเองได้ โคลนเหรออ๋อ,อคือคือมันก็แค่การเดาของฉันนะอย่าคิดมากเลยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยผมในตอนนี้จะเหมือนเดิมหรือเปล่าครับอ๋อเรื่องนั้นน่ยมันจะไม่เข้าใจก็เถอะแต่สุดท้ายแล้วก็ข้างบนผมมาอยู่ข้างบนโทสำหรับฉันแล้วนะนายก็คือนายไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปทั้งนั้นเละคุณทาซุโร่ไม่ว่ายังไงวันนี้ก็ต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้กลับไปหามิสก,กิแล้วก็พ่อของนายด้วย ตอนนี้พ่อคงกำลังเป็นห่วงผมอยู่สินะไม่อยู่บ้านทำไมถึงไม่บอกทั้งที่ื้อโรคคงก็หายไปด้วยโตขนาดนี้แล้วจะทำาอย่างนี้มันก็คงไม่แปลกหรอกแต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะหัวอกของพ่อเวลาที่ปล่อยลูกทำอะไรตามลำพังก็ย่อมต่อเป็นห่วงมาก แม่เองก็คงจะคิดเหมือนกันสินะ อะอีกล่ะบ้านะระบบทำลายตัวเองทำงานอยู่ครับว่าไงนะเข้าสู่ระบบทำลายตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีซิปนาทีนับจากนี้ระเบิดจะเริ่มทำงานสิบนาทีไวยกจอยด่วนหมายความว่ายังไงเนี่ยไม่ทราบครับมันเป็นระบบสำหรับเวลาเกิดอัตราทางชีวภาพไม่มีทางที่จะทำงานได้ง่ายๆครับนี่อาจจะเป็นฝีมือคนนอกก็ได้นะครับอาจจะเป็นคนในไม่ใช่เหรอเอ่อ แต่ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่คนนายจะไม่สามารถทำให้ระบบทำลายตัวเองทำงานได้นะครับบางทีการที่สร้างเจ้านี่ขึ้นมาอาจจะเป็นความคิดที่ผิดพลาดก็ได้นะหรือว่าจะเป็นเจ้ารนดระบบทำลายตัวเองท่านผอ,อเลือดขึ้นหน้าแล้วเลยระบบทำลายตัวเองพวกมันคิดจะระเบิดพวกเราไปพร้อมๆกับตึกนี่เลยอะอะไรกันเนี่ยขนาดนั้นเชียเหรอตอนนี้อันตรายแล้วโชว์แล้วเข้าครับ ถ้าผมบอ,อกครับไม่ได้ครับไม่สามารถยกเลิกได้ทำไงดีครับท่านจะเย็นๆ็นก่อนแต่ยังอยู่ภายในห้านาทีโปรแกรมสามารถยกเลิกได้แต,แต่ว่าให้ฉันลองสินี่มันมีอะไรเหรอครับโปรแกรมยกเลิกถูกลบทิ้งไปแล้วฮะถ้าอย่างนั้นมีแบ็กอัพอยู่ถ้าหากซ่อมแซมได้แล้วก็ไม่ทันหลอกครับอ๋อได้แล้วแต่ว่า ท่านครับถ้าปล่อยไ้แบบนี้สาขาญี่ปุ่นก็คงที่นี่ไม่มีประโยชน์อะไรอีกแล้วเราก็ควรจะออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดนายเองก็ด้วยเข้าใจแล้วครับผมคิดว่าควรจะลบข้อมูลของที่นี่ออกให้หมดด้วยนะครับพวกนายพาท่านผอ,บอไปที่เฮลิอคอปเตอร์สว่วนคนอื่นๆให้รีบหนีออกไปซะครับแลวผู้ตรวจการลิสเกอร์แ่ะครับช่างมันอ๋อวาไว้ด้วยนะไว้เป็นหน้าที่ผมเอง ตรวจสอบระบบมีเวลาเหลืออยู่อีก3นาทีถ้าหากเลยจากนี้ไปแล้วจะไม่สามารถหยุดการระเบิดได้อย่างนี้นะดีแล้วจะได้ไม่มีใครมาขัดขวางอีกตรวจสอบระบบมีเวลาเหลืออยู่อีกสองนาที ถ้าหักเลยจากนี้ไปแล้วจะไม่สามารถหยุดการระเบิดได้โอ้อยเหนื่อยโอ้อคุณเทสุโรตอ,อบลงเอออะไรกันนะว่าไงนะตายเวอร์หนึง่งเหรพยายามได้ไม่เร็วนี่ ังจากนั้นก็แค่จัดการไม่ให้เหลือรอดเปสักคนเดียวนายเองเหรอที่เป็นคนทำให้ระบอบทำลายตัวเองทำงานที่นี่มันดาดฟ้าอ๋เฮ้ยนี่แกรู้จักด้วยเหรอ,อนี่คือผอบอของโคโนสฮะถ้าคิดจะหยุดการระเบิดแล้วก็ตัดใจซะเถอะ ฉันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสาขาญี่ปุ่นสักหน่อยนี่นาะที่สนใจนะคือนายต่างหากไม่ใช่ฉันนายซึ่งมีพลังที่ไร้คู่ต่อสู้เช่นเดียวกับฉันเข้าใจแล้วดูเหมือนว่านายจะยังไม่เข้าถึงความแตกต่างของพลังสินะว่าไงนะไม่มีอะไรเดี๋ยวก่อนจะจะลองสู้กับฉันดูไหมล่ะทำไมไกเวอร์มันจะไปต้องมีสามค มีแค่คนเดียวก็พกอแรองรอกฉันไม่สนเรื่องนั้นหรอกมีอะไรน่าขำเลอร่างกายเป็นยังไงบ้างร่างกายเป็นยังไงบ้างล่ะครับอย่างนี้นี่เองตรวจสอบระบบเหลือเวลาอีก60วินาทีท่านบอ,อรีบหนีเถอะครับเดี๋ยวก่อนสิ คอนเทสซูรฉันมีเรื่องอยากจะถามนายชั้หน่อยนายบอกว่ามนุษย์โลกถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นต้นแบบของโซนนอยใช่ไหมใครเป็นคนบอกเรื่องนี้กันนี่ยพูดมาสิรับไปซะเข้าใจแล้ว นายเองก็ใช้พลังนั้นเพื่อความทะเยอทะยานของตัวเองเหมือนกันสิทนะเยอทะยานน่ะถ้าหักไมไกลเวอร์ก็จะสมามารถเข้าควบคุมอ,มองค์กรโครโนสได้อย่างง่ายดาย <im it> <genauso> ฉันน่ะนะไม่ได้คิดการใหญ่อะไรขนาดนั้นหรอ <im it> <im it> ว่าไงนะแค่ทำให้สาขาญี่ปุ่นพินาศไปก็พอแล้วอย่างตอนนี้ยังไงล่ะ สาม,สามระบบทำลายตัวเองท,องทำงานอีกห้านาทีหลังจากนี้จะทำการารโรไม่มีเวลาแล้วนะครับไม่ยังไงฉันก็ต้องรู้ให้ได้เลยคุณเทสุรุ่า่มบพอครับเทกจิกติพวกเราเรียกพวกเขาว่าอย่างนะั้นเมื่อหลายพันล้านปีกอนมีสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาสูงม,มาจากนอกโลก พวกเขาตกลงมายังโลกใบนี้พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตแบบไหนไม่มีใครรู้เราเทพยุติได้ใช้เวลาอีกนับร้อยล้านปีเพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาบนโลกเพื่อความจําเป็นบางอย่างของพวกเขาสิ่งมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยสติปัญญามีความสามารถสูงทนทานและปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้เป็นอย่างดีและเป็นสิ่งมีชีวิตที่เพียรพร้อมไปด้วยความสามารถในการต่อสู้ หลังจากการทดลองที่ผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าก็ได้เกิดมนุษย์อย่างพวกเราขึ้นมาเพื่อเป็นต้นแบบของอาวุธชีวะต่างๆเช่นพวกโซอานอยแต่ว่าอยู่ๆพวกเขาก็ทิ้งดาวดวงนี้ไปด้วยสาเหตุอะไรเรื่องนี้ไม่มีใครทราบได้แล้วในตอนนี้พวกเราก็ได้นำอวิทยาการต่างๆที่หลงเหลือไว้ของเทพจุติมาสร้างมนุ ในรูปแบบที่ควรจะเป็นขึ้นด้วยมือของพวกเราคโครโนสด้วยมือของมนุษยชาติและจากนั้นคโครโนสก็จะปกครองโลกแล้วเธอทูลแกเป็นพระเจ้าอย่างนั้นสินะไกเวอร์าสามแกแกเป็นใครกันนะ่ะเซอุสชื่อนี้ถูกใจหรือเปล่าเออุสเหรอโครโนสสาขาญี่ปุ่นโลกสลายไปแล้วแต่ก็จะเป็นแบบนั้นด้วยรีฮิตยูโอ อีกสี่นาทีหลังจากนี้จะทำการบ๊อบบ๊อบรีบไปเถอะครับบอบลงบอบอเหรยอีกสามนาทีหลังจากนี้จะทำการระเบิด โลหะที่ส่วนท้องคือเครื่องควบคุมแรงโน้มถ่วงถ้ารบรวมสมาธิไปที่นั่นจะทำให้ลอยขึ้นได้โอ้จะทำไงดีอ่ะทำยังไงนั่นเหรอมีแต่ต้องร้องโอ้โห<ะ>กรการเวอร์สามเยี่ยมมากไก่เบอร์สองอยังไม่ตายอีกลเนี่ยแกเองก็ต้องหายไปด้วย ต้องไม่มีใครที่เหมือนฉันในโลกนี้อยู่อีกเดี๋ยวก่อนสิที่นี่ใกล้จะระเบิดดูแล้วนะจะง,งั้นเหรอมอีรากที่เป็นอมตะอยู่แล้วยังต้องกรัวอะไรอีกหยมือดีขึ้นนิดหน่อยหรือเปล่าอะไราการันไม่เปลี่ยนไปเลยนี่ด,ดีที่สุดแล้ว ที่แกควรทำก็คืออยู่ดิ่งๆไม่ขยับเท่ารันชช้าเลยกันอีก10วินาทีหลังจากนี้จะทำการระเบิดใกล้จะจบแล้ว ไปซะไก่วัวหนึ่งโอ,อยืนขึ้นหนีไปแล้วโออะไรกันเนี่ยเนี่ยเนี่เหมือนอเหมือนก่อนหน้านั้นเลยอชอว้าวยืนขึ้นอีก30วินาทีหลังจากนี้จะทำการระเบิดท,ที่คอนโทรลเมชันอัดไปที่คอนโทรลเมชันของมัน นี่นี่มันอะไรกันบ้านะไม่มีใครสู้ฉันได้บ้านะนี่มันบ้าจีสอีกสิบวินาทีหลังจากนี้จะทำการระเบิดแต่ลุงโชที่นี่จะระเบิดแล้วค่ะ ปิดสามสองหนึ่งศูนยปินขึ้น กลับคืนมาอีกครั้งถึงจะได้รับบาดเจ็บทั่วทั้งตัวแต่กิวโอยังมีชีวิตอยู่พันดาลยลูกน้องของกิวโอได้เข้าจูโจมทำให้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นโดยไม่คาดคิดภายใต้การต่อสู้ที่ดุดเดือดผู้ที่โช์เข้าไปช่วยก็คือตอนต่อไปคีดเท่าและการรำลึกการกลับมาอีกครั้งของโครโนสและความจริงที่ถูกเปิดเผย